เอาประดับเป็นหลัก ส่วนถ้าเกิดท่านใดมีของเยอะแยะเหลือเฟือแล้วจะอยากจะใช้ประโยชน์ที่ตัวนี้แหล่งกำเนิดคือจีนครับ ที่จีนเนี่ยเขาใช้เรื่องของการจักตอกซึ่งปัจจุบัน ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่แปลงนครนายกครับ อยู่กะกอชุงยี อันนี้ชื่อวิทย์หน่อยนะ Lingnania chungii สมัยก่อนเราเรียกว่า Bambusa chungii นะครับเดี๋ยวนี้เขาเรียก Lingnania chungii ทีนี้อันเนี้ยเป็นเง่าครับก็ต้องขอขอบคุณคุณสุภาพนะครับนี่ แทงหน่อมาแล้วนี่1 2 3นี่แทงหน่อมา3แล้วนะแต่ทีนี้มองแบบนี้นะมันไม่รู้หรอกมันสวยแล้วไม่สวยเป็นไผ่อะไรอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นที่มันใช้ได้แล้วนะอันนี้เรากำลังเร่งปริมาณอยู่นะครับนี่ดูนี่3หน่อนะดูอันนี้นะนี่ก็ออกหน่อดีครับนี่ลองมาดูอันนี้ครับ เงานี้ก็1นี่ดูนิ้วชี้ลุงนะ1 2แล้วก็มีเล็กๆเล็กๆนี่มาอีก3 1 2 3 4นนเอ้ยไม่ใช่3เนาะ อันนี้ก็คือกำลังเร่งปริมาณตอนนี้ลุงก็เร่งจำนวนมันอยู่แล้วก็บำรุงดูแลอย่างดีเนี่ยพึงเอาขี้ไก่แกลบนะเหม็นๆเนี่ยมาใส่นะครับนี่คือชุงยี ทีนี้หน้าตานี่พึงปลูกจากเง่านะทีนี้เรามาดูที่ปลูกเดิมมาดูจ้ะ มาดูอันนี้จ้า อันนี้เป็นกิ่งตอนเนี่ยครับนี่กิ่งตอนแบบนี้นะ นี่นะแบบนี้นะที่มีรากแล้วเราเอามาปลูกไว้แบบนี้ครับอันนี้อายุจากกิ่งตอนประมาณเท่าไหร่ปีหนึ่งครับนี่ก็ได้ประมาณ 3-4 แต่ก่อนมันช้าเพราะเราไม่มีน้ำนี่พึงมาเร่งน้ำนะครับนี่ดูนี่1 2 3 4จากกิ่งเล็กๆนี่แบบนี้ครับเล็กจิ๋วเดียวครับตัวนี้เนี่ยตอนก็ได้แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เรากำลังเร่งจำนวนอยู่นะครับอันนี้เราก็มาตอนแล้วก็เพิ่มนี่เริ่มจะตั้งฟอร์มแล้วมาดูตรงนี้จ้ะลุงยังมองเรื่องประดับเป็นหลักครับ นะตัวนี้เราเรียกว่า blue bamboo อ่ะบางคนเขาเรียก blue bamboo มัน blue ก็คือฝรั่งมันเรียกแต่เราเห็นก็คือไผ่นวลเห็นไหมมันเป็นนวลๆนี่ ดูนี่ครับมีแป้งมีนวลเยอะแยะเลยอันนี้ฟอร์มนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอ้าวมาดูอีกกอหนึ่งกอแม่ที่เราตอนมาอยู่เรื่อยนี่ก็เป็นมาจากกอแม่นะ มาดูตรงนี้จ้ะ มาดูจ้า นี่ นี่นะครับนี่หน้าตาอันนี้ก็อยู่ในร่มนะอาจจะความสวยความงามอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันอยู่ในร่มมันยังไม่สีแจ๊ดออกมานี่ดูหน่อใหม่ ดูอันนี้มือลุงนี้นะ1หน่ออันนู้น2กำลังนี่3นี่4กำลังเร่งจำนวนมันนี่ลุงจับตอนหมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ย อ่ะเมื่อกี้ลุงพูดแล้วพูดย้อนกลับไป เอาประดับเป็นหลัก ส่วนถ้าเกิดท่านใดมีของเยอะแยะเหลือเฟือแล้วจะอยากจะใช้ประโยชน์ที่ตัวนี้แหล่งกำเนิดคือจีนครับ ที่จีนเนี่ยเขาใช้เรื่องของการจักตอกซึ่งปัจจุบันการจักตอกจักสานเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกอนุรักษ์อาชีพไว้มากกว่าใครจะมาจักตอกเป็นเรื่องเป็นราวมันก็คงจะน้อยแหละ นะครับนี่ดูหน่อ สวยครับ ความยาวของแต่ละข้อเนี่ย เราจะดูที่บ้านของเรานะครับซึ่งเราเคยนำเสนอไปเนี่ยมันยาวประมาณ 8-90 เซนนะครับข้อหนึ่งข้อเนี่ย นะครับแล้วเรามีแหล่งที่ได้มาจากทาง เบตงยะลานะครับส่วนหนึ่งแต่อันเนี้ย โชคดีของเราคือได้มาจากคุณสุภาพซึ่งคุณสุภาพก็ฟังว่าได้มาจากเรื่องของเมล็ดด้วยนะครับเราก็เลยโอ้ถ้าได้จากเมล็ดก็ดีสินะครับอันนี้ก็เร่งจำนวนอยู่นะครับ ลักษณะกอเนี่ยมันไม่ตรงเป๊ะหรอกนะมันก็จะมีแบะๆนิดหน่อยแต่ลุงก็พอว่ามันก็ยังพอยอมรับได้แต่ความสวยมันสวยจริงๆครับ เรื่องของสีนี่แหละมันจะเป็น blue bamboo เลยนะซึ่งเราก็มองว่ามันเป็นนวลนะแต่ฝรั่งมาเรียก blue bamboo อันนี้ก็คือ Lingnania chungii นะครับ วิธีการนี่ตอนนี้แหมไม่เห็นรากเลย นะขยายพันธุ์ได้2แบบคือกิ่งตอนก็ได้เง่าก็ได้ แต่ว่าก็ เง่าก็ถ้าจังหวะไม่ดีนะอย่างเงี้ยก็ลุงทำไป 7-8 ต้นก็รอด3ตายครึ่งเกินครึ่งเหมือนกัน จังหวะคือต้องให้แห้งๆแล้งๆก่อนถ้าเป็นหนาวๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับ แม่จะให้ดูเรื่องรากไม่เจอเลย ยังไม่ออก ก็พยายามจะเร่งตอนมันอยู่ ดูหน้าตานี้นะครับเดี๋ยวดูหน่อทรงหน่อมันจริงหน่อก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับอ้าวอันนี้ให้รู้จักครับ Lingnania chungii นะครับหรือเราเรียกว่าไผ่จุงยี Blue bamboo นะครับอ้าวลุงกรมให้รู้จักผันอย่างนี้ครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ